เคสวัสดีครับก็ไปถึง part ที่สองแล้วนะคะผมก็จะระบายสี Jigglypuff Puff Puff อย่างแรกผมขอเติมรายละเอียดให้มันก่อนนะฮะ เพื่อความสวยงาม มันก็ยังไม่สวยอยู่ดี <laughs> น่าเสียใจ ตอนแรกเราก็ระบาย อ่อนๆไปก่อนนะฮะ เราเสริมด้วยสีดำอ่อนๆ นะคะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่สีชมพูลงไป แล้วไว้คล้ายๆ Clefairy นะฮะ มันเคยมีซีซั่นหนึ่งอะโปเกมอน Red and Blue ไม่ก็อะไรสักอย่างอะอันแรกเลยอะที่จิกกะลีพับมันตบกับคลีแฟรี่อะ จำได้ปะ
จำได้ไอ้ที่มันมาตบตบกันแล้วแล้วบอกว่าใครชนะนะ
ไม่รู้อะ เขาบอกว่าจิกกะลีพับน่าจะชนะนะ
ใช่มันเขียนหน้าทุกคนได้ได้หวยมา
โอเคนะคะเราก็ระบายใหม่ ระบายใหม่ โอ้ยเหลือเวลาเยอะไม่ถึงสองนาทีอ่ะผมระบายพ็อกผมระบายตรงโอเพิ่มดีกว่าถ้าอยากรู้จุดเริ่มต้นของพ็อกก็ต้องดูตอนที่หนึ่ง part หนึ่งนะฮะ ก็ถ้าอยากรู้ก็พิมพ์ว่าวาดโปเกมอนสุดป่วนตอนหนึ่ง part หนึ่งแล้วก็มันจะมีไล่ๆไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราก็ระบายสีเหลืองตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะระบายไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่ตอนต่อไป